สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภนะครับ ที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ กงล้อแห่งโชคชะตาหรือไพ่ของการเปลี่ยนแปลง The Wheel of Fortune นะครับ หรือว่าไพ่ของดวงชะตานะครับกงกรรมกงเกวียนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นไพ่ใบนี้ในช่วงของวันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนเนี่ยชาวราศีพฤษภหมายความว่าในช่วงของมิถุนายนเป็นต้นไปและพฤษภาที่ผ่านมาด้วยนะ มันคือการปรับเปลี่ยนชีวิตของชะตาของชาวราศีพฤษภที่ Wheel of Fortune การหลุดพ้นจากเวรกรรม การหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นกงกรรมกงเกวียน และไพ่ Wheel of Fortune หมายความว่าการหมุนเวียนเวลาที่ เป็นฟาโรห์ถืออยู่เห็นไหมครับหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย หลุดพ้นจากเวรกรรม หลุดพ้นจากคำสาป หลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้ว กลายเป็นฟาโรห์กลายเป็นความมั่งมีสีสุข ฉะนั้นไพ่ใบนี้ผมเลยทำนายว่าชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 15-30 มิถุนายน คือช่วงของการปรับเปลี่ยนชะตาที่ดี การเปลี่ยนแปลงที่ดีในการที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย 9 เหรียญ Nine of Pentacles ได้รับการเงินที่มีมั่งคั่งมากขึ้น ได้รับการที่เหมือนกับตัวเองมีคนเข้ามาดึงดูด มีเสน่หา มีความเหมือนกับหน้าทองนะเมตตา ฉะนั้น Nine of Pentacles จะเห็นภาพผู้หญิงคนนึงที่เขาอยู่เฉยๆแล้วเหมือนกับ9เหรียญอยู่รอบๆตัวเขา ความสุขสมบูรณ์แบบอยู่รอบตัวคุณ ก็เลยทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภคุณสมควรได้รับสิ่งดีๆครับ เพราะสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดมันคือการที่เป็น The Justice ความเชื่อมั่นความเชื่อใจการศรัทธาในเรื่องของความรักศรัทธาในความดีศรัทธาในรักแท้ ฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของ3ใบนี้ ใครที่เชื่อมั่นในกงกรรมกงเกวียนใครเชื่อในกฎแห่งกรรม ใครที่เหมือนกับทำดีมาตลอดทำสิ่งดีมาตลอดหรือไม่ต้องไปถึงขั้นทำบุญนะ แต่คิดแค่ว่าคุณคิดดีทำดีคุณเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองว่าเราทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ควรเนี่ย Wheel of Fortune The Justice ช่วงนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ในชีวิตของชาวราศีพฤษภที่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือจะได้รับความรักเรื่องเก้าเหรียญเรื่องเงินทองนะครับหน้าทอง ได้รับความรักความเมตตาได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เช่นไพ่เก้าเหรียญหมายความว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะมีเสน่ห์นะครับมีเงินมีโชคลาภมีเงินทองไหลมาเทมา มีความโสดสวยรวยมาก หรือว่าการที่เหมือนกับเป็นดวงราชาโชค ชาวราศีพฤษภผู้ชายก็อาจจะเป็นราชาโชคได้เช่นกัน ฉะนั้นไพ่ The Justice เข้ามานะครับ เป็นไพ่ของการหลุดพ้นจากเวรกรรมที่เคยเจ็บเคยเสียใจเคยตาบอดมาเห็นไหมครับฉะนั้น The Justice มันคือเรื่องของความรักที่คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความดีและความรักมาตลอดทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรมาตลอดครับจนบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกทิ้ง ตัวเองมองไม่เห็นหนทาง แต่ The Justice ใบนี้หมายความว่าไพ่ของการความยุติธรรมความถูกต้อง นะครับของชาวราศีพฤษภหลายท่านที่ได้รับเข้ามาที่ทำมาตลอด มันทำให้คุณเนี่ยได้เห็นความจริงบางอย่างแล้วว่าเอ้ยหลุดพ้นจากการตาบอดหลุดพ้นจากความมืดบอดนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่การที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้คือการหลุดพ้น นะครับจากเวรกรรมหลุดพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกับคุณโดยการที่ส่งผลกับคุณเนี่ยให้โชคชะตาได้รับสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่มันครับแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปช่วงนี้ ไพ่ Wheel of Fortune กับ The Justice หมายความว่าการกงกองปงเกวียนที่มันยังหมุนเวียนกันอยู่กงกรรมกงเกวียนที่ยังหมุนเวียนกันอยู่หมายความว่า The Justice เหมือนเขาทำร้ายคุณนะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแต่พอเสียคุณไปจริงๆแล้วพอคุณปล่อยไปตามเวรตามกรรมเนี่ย9เหรียญคือหมายความว่าพอคุณอยู่ของคุณนะครับอยู่ที่ของเราโฟกัสเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องเงินนะครับเริ่มทำให้รู้สึกว่าพอเราอยู่นิ่งๆของเราได้เนี่ยเริ่มอยู่ด้วยตัวของเราเองได้เนี่ยมันนำพาการเงินชีวิตโชคลาภมันทำให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมามีไพ่ของการที่เสน่หา The Star ครับ สิ่งที่คุณร้องไห้สิ่งที่คุณเสียไปสิ่งที่คุณเจ็บปวดไป มันส่งผลให้คุณได้รับสิ่งที่ดีแล้วนะคุณสมควรได้รับสิ่งที่ดีแล้วนะ ฉะนั้นไพ่ The Star กับ Wheel of Fortune แล้วก็9เหรียญใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเหมือนกับคนรักที่ทำร้ายคุณหรือนอกใจคุณไปสุดท้ายตอนนี้กลับมาขอความเมตตากลับมาขอความหวังกลับมาขอโอกาสก็เลยทำให้ว่ามีการกลับมาขอฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างคุณ2คนในการที่กลับมาเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น กลับมารักษากลับมาขอความช่วยเหลือกลับมารักษาคุณกลับมาขอโอกาสคุณกลับมาขอความช่วยเหลือคุณช่วงนี้นะครับเพราะเขารู้แล้วว่า The Star หมายความว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้ดวงชะตามีชื่อเสียงมีเสน่ห์มีโชคลาภนะครับมีคนเมตตามีคนรักนะครับและไพ่ใบนี้หมายความว่าเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่รักใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณเป็นคนที่ให้หมดใจหมดตัวให้ทั้งเงินเห็นไหมถ้วยเงินถ้วยทองคุณให้ทั้งเงินทั้งทองทั้งความรักนะครับทั้งความเสียใจทั้งความรู้สึกเนี่ยคุณให้เขาด้วยความจริงใจความรักเช่นกัน ก็เลยทำให้สิ่งที่คุณทุ่มเทลงไปนะครับทุกอย่างเนี่ย The Star 9เหรียญ Wheel of Fortune เข้ามานะครับมันคือการที่หมุนเวียนชะตาของชาวราศีพฤษภที่คุณได้รับสิ่งดีๆของคุณกลับมาแล้วฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะถึงขั้นได้รับความรักความเมตตาใครเห็นใครก็รักการช่วยเหลือกันชื่อเสียงเงินทอง คนรักที่เลิกลาไปก็จะกลับมาเหมือนกับขอรักขอคืนดี เสียดายกลับมาเหมือนกับเห็นแสงสว่างเห็นไหมครับขอความช่วยเหลือเรา แต่ไพ่ของคุณคือการเปลี่ยนแปลงจากวงล้อแห่งโชคชะตาคือการเปลี่ยนแปลงจากการหลุดพ้นจากเวรกรรม ก็ตอบถ้าเกิดใครเลิกราคนรักนะครับไปเกิน6เดือนขึ้นไปหรือเกิน1ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยช่วงชะตาของคุณค่อนข้างจะหลุดพ้นจากสิ่งเก่าหลุดพ้นจากเวรกรรม ไปเจอเรื่องของชีวิตที่เป็น The Justice เข้ามากับไพ่9เหรียญเจอชีวิตที่มีความสุขเจอชีวิตที่ The Star หมายความว่าเจอความรักที่หน้าทองนะเมตตามีโอกาสได้พบเจอความรักที่เป็นการดีกับเราอ่ะ คนที่ถูกต้องคนที่เหมือนกับศีลเสมอกันเป็นคนที่เหมือนกับ The Star หมายความว่าอุปถัมภ์ดูแล นะครับและ The Star กับไพ่9เหรียญหมายความว่าเห็นคุณมีคุณค่าเห็นคุณงามความดีของคุณส่งผลให้คุณได้เจอคนรักดีๆ นะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณคุณสมควรได้รับสิ่งเหล่านั้นได้รับความรักได้รับโอกาสได้รับความเมตตาจากความรักที่คุณควรจะได้รับนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ไปในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภช่วงของไพ่สี่เหรียญนะขอนอกเรื่องนิดนึงเห็นไหมผู้หญิงคนนึงเขากอบเหรียญไว้ในมือเต็มไปหมดเลยแล้วเขากอดเก็บ โชคลาภอ่ะ ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านนะครับตั้งแต่ที่พฤษภาที่ผ่านมาจนถึงปีนี้มีโอกาสได้รับโชคลาภมีโอกาสได้รับสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเก็บเกี่ยวหรือการลงทุน นะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการลงทุนและได้เก็บเกี่ยวในปีนี้นะครับได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะครับเรื่องของความรักล่ะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีหัวใจที่มีคุณค่ามีหัวใจที่เหมือนกับได้รับความรู้สึกดีๆมากมายเข้ามาให้เลือกและสี่เหรียญหมายความว่าเหมือนกับคุณเองก็อยู่ในตัวของเองตัวเองได้มากขึ้นตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีค่ามากขึ้นแล้วนะตัวเองรู้สึกเหมือนกับ9เหรียญกับไพ่4เหรียญคือการที่รู้สึกว่าการเห็นหัวใจตัวเองการเห็นคุณค่าของตัวเอง นะครับพอออกมาเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นพอออกมาเริ่มมีที่อยู่เริ่มมีบ้านเริ่มมีเก็บหอมรอมริบนะครับเริ่มมีสิ่งดีๆรอบตัวแต่พอคุณเริ่มมีเหล่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีไพ่ของ The Star กับ Wheel of Fortune เข้ามาในไพ่4ใบนี้นะครับทำนายได้ว่าพอคนรักของคุณที่เลิกลาไปหรือกงคนเก่าเนี่ยมักจะกลับมาวนเวียนกับคุณโดยการที่กลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาห่วงกลับมาห่วงก้างกลับมากักเราเอาไว้ กลับมาเหมือนกับอยากให้คุณรักและดูแลเขาแต่เวลาคุณรักใครคุณให้หมดใจนะแต่พอคุณอยู่ได้แล้วเนี่ย คุณก็เลือกที่จะกลับมาเก็บใจตัวเองคุณก็เลือกที่จะปกป้องตัวเอง protect ตัวเองไม่อยากจะกลับไปเสียใจเจ็บปวดเสียคุณค่าตัวเองลดคุณค่าตัวเองกับสิ่งที่เคยเสียใจหรือเจ็บปวดไปแล้วหรือเสียไปแล้วนั่นเองครับ ฉันช่วงนี้ชาวราศีพฤษภหลายท่านอาจจะตัดสินใจเองได้ว่าถ้าเกิดใครยังอยู่ในช่วงการเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปไม่เกิน 3-4 เดือน นะครับอาจจะเป็นการส่งคลิปนี้ไปเพื่อ protect หรือเพื่อพูดคุยเพื่อให้เข้าใจกันเพื่อรักษากันเอาไว้ยังทัน แต่เกิดใครเลิกลากันไปเกิน6 เดือนหรือ1ปีไปแล้วเนี่ยปล่อยไปตามเวรตามกรรมเพราะไพ่ไปต่อมานะครับ Eight of Wands เข้ามาหรือ1ไม้เท้า ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับไม้เท้าที่มันตั้งอยู่หรือความสำเร็จที่คุณตั้งใจ ก็เลยตอบว่าสุดท้ายแล้วชาวราศีพฤษภนะครับคุณปล่อยไปตามเวรตามกรรมสุดท้ายคนของคุณจะกลับมาเลือกคุณกลับมาหาคุณกลับมาต้องการคุณอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะกลับไปเหนื่อยหรือกลับไปต่อสู้เพื่อกันและกันไหมเพราะหนึ่งไม้เท้ามันคือความรักที่มันยิ่งใหญ่มั่นคงสุดท้ายมันเหมือนกับหนีกันไปไม่พ้นน่ะเขายังเป็นคู่แท้เขายังเป็นรักแท้ของคุณเขาได้กลับมาเลือกคุณแต่คุณเลือกได้นะหนึ่งไม้เท้าคุณจะกลับไปเลือกเขาไหมคุณจะกลับไปหาเขาไหมคุณยังกลับไปทนแก้ปัญหาที่มีต่อกันอยู่หรือเปล่า ฉัน Eight of Wands ไปนี้กับไพ่ The Justice กับ Wheel of Fortune หมายความว่าคนคนนี้ของคุณเนี่ย มันเกิดจากการที่เขาเนี่ยไปเจอปัญหามานะครับและสี่เหรียญเห็นไหมครับพอเขาเห็นชาวราศีพฤษภสูญเสียคุณไปแล้วเนี่ยเขาเองก็เจ็บนะเขาเห็นคุณอยู่ได้เขาเห็นคุณสูญเสียคุณไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าคุณมีค่ามากแค่ไหน ก็เลยตอบว่าเขากลับมาเพราะเขารู้แล้วว่าตัวตนของคุณเนี่ยมีเสน่ห์มีค่ามีเงินทองมีชื่อเสียงหรืออยู่ด้วยตัวของคุณเองเมื่อไหร่เขาก็เลยกลับมาเพราะหนึ่งไม้เท้าด้วยนะเจอปัญหานะครับเจอความเปลวไฟร้อนๆอากาศร้อนเห็นไหมครับ เจออากาศร้อนเจอเปลวไฟเจอความเจ็บเจอความเสียใจเจอความทุกข์ใจ ก็เลยกลับมา หาคนที่รักแล้วก็ดูแลเขาที่ผ่านมาเขาเพิ่งเข้าใจครับเขาเพิ่งรู้ครับว่านี่คือความรัก ที่ดีกับเขาแค่ไหนคุณควรได้รับสิ่งดีๆจากเขาเช่นกันควรได้รับการตอบแทนจากเขาเช่นกัน ไพ่ใบนี้คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภแบบนั้นแล้วก็การบอกคุณว่าเขาจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับฉะนั้นอย่างที่บอกไปทำไมถึงบอกว่าเฮ้ยไม่เกิน 3-4 เดือน 2 เดือนส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปเพื่อให้เขารู้ตัวเพื่อให้เขาได้สติ พอไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Four of Cups นะครับหรือไพ่4ถ้วย เขารู้นะครับว่าถ้าเกิดเขาสูญเสียคุณไปเนี่ยมันเหมือนกับสูญเสียความรักที่เป็นห้วยของเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้เขาหมดตัวหมดกายหมดใจแล้วอะ ฉะนั้น Four of Cups หมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วถ้าเกิดเขาปฏิเสธเราถ้าเกิดเขาเลือกที่จะทิ้งเราหรือเขาเลือกเราเนี่ยเป็นตัวเลือกหรือมองเราเป็นของตายเนี่ยเราจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดมันเกินเวลาถ้าเกิดเราไม่ต้องการกลับไปแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่อยากจะได้ความรักครั้งนี้เพราะมันว่างเปล่าไปแล้ว ฉะนั้น Four of Cups หมายความว่าคุณก็ยังคงรักใครสักคนหนึ่งแหละแต่ไม่อยากจะกลับไปเจ็บไม่อยากจะกลับไปเสียใจไม่อยากจะกลับไปเป็นตัวเลือกหรือยอมเป็นของตายแล้วเพราะถ้าเกิดไพ่สี่ถ้วยใบนี้หมายความว่าเขาอาจจะไปเลือกคนอื่นมากกว่าไปหลงคนอื่นมากกว่าเนี่ยไพ่สี่ถ้วยใบนี้หมายความว่าเราก็พยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ พยายามเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วนะพยายามหยิบยื่นความรักให้เขาแล้วนะแต่สุดท้ายเราทำอะไรไปไม่ได้นอกจากเราเลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วในเมื่อเขาไม่เลือกเราเราก็ต้องเหมือนกับ Four of Cups เลือกที่จะทิ้งทุกอย่างเลือกที่จะปล่อยทุกอย่างไปเลือกที่จะเหมือนกับไม่ต้องการกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีกแล้วนั่นเอง ก็ทำให้ไพ่สี่ถ้วยใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปแล้วตัดสินใจที่จะพอแล้วเนี่ยคุณตัดสินใจหยุดได้ตัดสินใจพอได้นะเพราะคุณควรได้รับสิ่งดีๆครับเพราะคุณควรได้รับความรักที่ดีๆไม่ใช่ให้ไปเท่าไหร่ ให้ความรักเข้าไปให้ความสุขเข้าไปให้เงินทองเข้าไป แต่สุดท้ายได้ความว่างเปล่ากลับคืนแต่สุดท้ายได้กับการไม่เหลืออะไรกลับคืนมากับการถูกทิ้งกับความเสียใจกลับคืนมานั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่15ถึง30คือ6ไม้เท้าการเจอสิ่งดีๆการดวงชะตาเดินหน้านะครับการพบเจอความรักที่เหมือนกับมีโอกาสพบเจอความรักจากคู่รักแท้เลยนะเพราะ Wheel of Fortune กับไพ่ The Justice เนี้ย นะครับไพ่ The Justice ไพ่ Wheel of Fortune นะครับและ6ไม้เท้า3ใบเนี้ยมันคือไพ่ของดวงชะตาของชาวราศีพฤษภที่ช่วงนี้มีโอกาสที่เจอความรักที่ดีกว่าเดิมถึงขั้นแบบคนเข้ามาช่วยเหลือดูแลเมตตาคุณเลยและ Wheel of Fortune กับ The Justice 6ไม้เท้าหมายความว่าพบเจอเจ้าชายขี่ม้าขาวพบเจอเจ้าหญิง นะครับพบเจอคนรักที่มีเสน่ห์ มีเมตตาศีลเสมอกัน คู่รักคู่แท้นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภที่นำพาสิ่งดีมาให้กับคุณและคุณเป็นไพ่เก้าเหรียญกับ The Star คุณควรได้รับโอกาสคุณควรได้รับความรักคุณควรให้โอกาสตัวเองด้วยเช่นกันครับ ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่ของ6ไม้เท้าคือความรักเดินหน้าหรือเจอสิ่งดีๆเข้ามา และ6ไม้เท้าใบนี้กับ Wheel of Fortune มันคู่กันกับ The Justice เนี่ยเป็นเรื่องของความรักกรรมเก่ากงกรรมกงเกวียนที่เขายังไม่หลุดพ้นต่อกันยังกลับมาเป็นความดียังกลับมาทำดีกับคุณยังกลับมาทดแทนกลับมาทำสิ่งดีกับคุณกลับมารักคุณกลับมารู้สึกดีแล้วนะเพื่อคุณเห็นความรักนะครับเขาอยากจะกลับมาทำดีชดใช้สิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปกับคุณแต่ Wheel of Fortune กับ The Justice พอเขาได้รับกรรมไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาทำแก้ไขกันทันหรือเปล่าฉะนั้นไพ่ใบต่อมาคือ Queen of Cups สิ่งสำคัญที่สุดคือ Queen of Cups ของชาวราศีพฤษภหลายท่านครับวันที่ 15-30 มิถุนายนเนี่ยมันเหมือนกับคุณเองเป็นใส่ชุดสีน้ำเงินแล้วก็ถือถ้วยไว้ในมือ ก็เลยคิดว่าคุณเปรียบเสมือนกับคนคนนึงที่เอาความรักไปให้เขาแล้วครั้งหนึ่งอะในเมื่อเขาไม่รักในเมื่อเขาไม่ต้องการ ก็เลยช่วงนี้กลับมารักตัวเองนะกันกลับมาโฟกัสสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำต้องการนะกันไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีพฤษภโดยการบอกคุณว่าคุณให้ใครไปแล้วให้ความรักไปแล้วเขาไม่เห็นค่าก็แค่กลับมาให้ตัวเองบ้างสิก็แค่กลับมารักตัวเองบ้างสิก็แค่กลับมา รับในสิ่งที่เราควรจะได้บ้างสิแค่นี้เองครับในเมื่อไม่ได้แล้วในเมื่ออาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะถ้าผมทำนายไปแล้วชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเพราะคุณใส่ชุดสีฟ้า ถือถ้วยสีทองอะหยิบอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบอะไรเป็นอย่างกับมีความรักความรักเมตตามีเงินมีคุณทองมีคุณค่านะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมาเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือการเปิดใจกันให้โอกาสตัวเองการเปิดรับสิ่งดีๆที่ชาวราศีพฤษภหลายท่าน จะเกิดขึ้นกับคุณครับและก็นี่คือการแนะนำด้วย ฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนเลยว่าความรักในเดือนมิถุนายน EP หลังเนี้ยจนถึงสิ้นปีเนี้ย มันคือการที่คุณหลุดพ้นจากความรักการปล่อยวางออกมาจากดวงจันทร์ออกมาจากความเจ็บปวดออกมาจากความเสียใจไปเดินบนเส้นทางของเราดีกว่าไปเดินตามหาความฝันที่อยากจะทำไปเดินทางไปเที่ยวมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการงาน ทางไกลทางโซเชียลทางสื่อสารนะครับมีคนเข้ามาให้เราเลือกเยอะแยะมีคนเห็นคุณค่าเรามากมายในเมื่อเราทิ้งความรักไว้ตรงนั้นแล้วเนี่ย นะครับสุดท้ายความรักไม่ได้หายไปไหนนะทิ้งไว้ในหัวใจเขาแล้วครับเผื่อวันนึงเขาไม่เหลือใครเผื่อวันนึงเขาเสียคุณไปเผื่อวันนึงเขาเห็นคุณเดินจากไป คุณจะใส่เสื้อชุดสีแดงคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะชนะเขาจะเดินตามคุณเขาจะแพ้หัวใจคุณคุณจะชนะใจเขานั่นเองครับแต่คุณเดินออกมาไกลแล้วเนี่ย คุณจะกลับไปทันไหมนะครับชั้น Eight of Cups หรือไพ่แปดถ้วยไปนี่หมายความว่าถ้าเกิดคุณเดินออกมาจากความรักที่มันแย่ๆหรือออกมาไกลจากเวรกรรมอันนี้แล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปอีกแต่ถ้าเกิดมันเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังแก้เวรแก้กรรมกันได้อยู่ยังไม่หลุดพ้นกันเนี่ย ก็กลับไปแปะถ้วยอะนะครับกลับไปมองความรักกลับไปหาความรักอย่าเพิ่งไปมองหาดวงจันทร์นะอย่าเพิ่งเสียใจอย่าเพิ่งเศร้ามากอย่าเพิ่งเหมือนกับเดินจากไปนะถ้าเกิดยังรู้สึกว่ารักกันมากพอหรือความรักมันยังคงอยู่ครับพอไพ่แปะถ้วยใบนี้ทำนายได้ว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยสุดท้ายความรักเขาจะรู้สึกเลยว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และคุณได้รับสิ่งที่ดีอย่างที่ผมพูดไปครับ ฉะนั้นไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีพฤษภแล้วก็การทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนเลยว่าการเปลี่ยนแปลง นะครับ transformation นะครับ brother and sister การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นการพัฒนาตัวเองเก็บความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยมาโฟกัสชีวิตตัวเองให้ดีกว่าเดิมดีกว่านะครับแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่ดีการเปิดรับสิ่งดีๆการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาที่ดีครับ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของคุณเลยนะไม่ว่าคุณจะเลิกลาหรือมีปัญหาเรื่องความรักหรือโสดหรือว่าเจอความรักที่ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยแหละคือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับมันครับ อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนก็ขออวยพรแล้วก็ขอทำนายให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านด้วยขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ